เชี่ยแล้วมึงดูมันอยู่กับกูมาตั้งกี่ปีมึงจะมาทิ้งมันมันเคยมาทำอะไรให้กูลำบากใจไหมก็ไม่เคย
ไม่ได้เขามาแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องไปขายเขา
เขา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 ไม่ใช่ของ
ไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ช่วยมันขนปะขนไปก็ได้
ไม่เอา
ไม่ได้กูขายแล้ว
อี
ขายเขาแล้วเอามา
เฮ้ ย
อะไรเนี่ยป้ายังห้อยด้วยขาย ขาย
กูไม่ขาย
บงกี บง นี่รู้ป่ะเราจะมาแกล้งแม่ รู้ป่ะ รู้ป่ะ ลุง รู้ไหมว่าเราจะมาแกล้งแม่วันนี้ รู้ไหม รู้เหรอ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับไนท์ในช่อง PK Channel ก็ไม่มีอะไรนะวันนี้คิดออกว่าจะแกล้งไอ้พลอยคือวันนี้ที่ขึ้นไปห้องเสื้อผ้ามันไม่ยอมเก็บเสื้อผ้าทุกคนคือเรา เห็นมันไม่เก็บหลายวันแล้วอะ แล้วมันกอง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 เต็มห้องไปหมดเลย ไม่รู้ว่าใครเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่านะแต่ บอกไอ้พลอยกี่ครั้งแล้วว่าเก็บเสื้อผ้าด้วยนะ เก็บเสื้อผ้าด้วยนะวันนี้มันบอกมันบอกคำเดียวสั้นๆเลย พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เนี่ยมันพรุ่งนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วอะ นี่ก็ปีใหม่แล้วมันยังไม่เลิกพูดคำว่าพรุ่งนี้ทุกคนก็คิดดูดิ คือคือตอนเนี้ยไอ้พลอยมันอยู่หลังบ้านแต่ตอนนี้มืดๆนิดนึงนะ ดีว่าอยู่หน้าบ้านวันนี้เรามีแผนเว้ย เราจะมาแกล้งไอ้พลอย แกล้งบอกมันว่า เราช่วยมันขายเสื้อผ้า มีคนเขาจะมาเอาเสื้อผ้าและให้ช่วยแพ็คหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาหอบเสื้อผ้ามันขึ้นรถแล้วก็ไปส่งเขาหน้าปากซอยเลยโอเคอะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะว่า ข้างบนห้องนอนอ่ะมันเยอะขนาดไหนจะพาไปดู มาจะพาไปดู
โห คือมันเล่นง่ายมากอะ มีเกมให้เลือกเล่นก็เยอะ ชอบจริงๆเลย เลือกไม่ถูก งงอะดิทุกคนว่าพลอยกำลังทำอะไรอยู่ เล่นเกมยังไงให้ได้เงินนะคะ ต้องที่นี่เลย ดับเบิลยู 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 ยูฟาเบท เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ตามกันมาเยอะเลยนะพลอยบอกเลยนะคะว่าเขามีเกมให้เลือกเล่นมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นยิงปลาสล็อตนะคะ บาคาร่าเสือมังกร หรือว่าจะเป็นรูเล็ตนะคะ ใครถนัดอะไรนะคะ มีให้เลือกสรรหมดเลย และที่สำคัญนะคะ เว็บนี้การเงินมั่นคง แล้วก็บอกเลยว่ามีหนุ่มๆ มีสาวๆด้วย เขามาทำอะไรอยากรู้ไหม แอดเลยค่ะ แอดมิดด้าม M I D D A M ใส่แอดนำหน้าด้วยนะคะ บอกเลยว่าใครอยากดูหนุ่มๆก็หล่อๆ บึกๆ แล้วก็สาวๆนะคะ มีแต่สวยๆ อึมๆ บึ้มๆ ทั้งนั้นเลย อยากรู้ว่าเขามาทำอะไร แอดกันไปเยอะๆเลยนะคะ ใส่แอดนำหน้าด้วย แอดมิดด้ามนะคะ แล้วที่สำคัญนะ ที่นี่นะคะ ศูนย์รวมสาวสวยความเซ็กซี่ หนุ่มหล่อความแบบอึดทนอะไรอย่างเงี้ย อยากรู้ว่าเขามาทำอะไร ทุกคนต้องรีบแอดนะคะ ส่วน ดับเบิลยู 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 ก็เล่นก็ปังค่ะ เล่นที่นี่ก็รวยก็ปังนะคะ ฝากขั้นต่ำได้ แล้วที่สำคัญก็ยังมีพี่แอดมินนะคะ ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย แอดมิดด้ามนะคะ ใส่แอดด้วย M I D D A M แอดมิดด้ามค่ะ ไปชมคลิปกันต่อเลย
อะไรอะ ทำงานบ้านด้วยเถอะ ก็ กระดูกหมา เต็ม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  ทุกคนดูดิ เนี่ยดูดิ บอกมันว่าอะไร พลอยเก็บเสื้อผ้าได้แล้วนะ มันเยอะมากแล้วนะไม่มีที่เดินแล้วนะ ดูดิ นี่ยัดก็เต็มเนี่ย เนี่ย เนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยทั้งตะกร้าเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย ตะกร้าเบลเลอร์เลยเนี่ย ในถุงดำนี่ก็มีนี่เยอะเลย ดู โอ้ทั้งนั้น ดูดิ ดูดิทุกคนดูดิเนี่ยมันเยอะขนาดไหนเนี่ย เนี่ยมันกอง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 ถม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 มามันสูงนะเว้ยมันสูงมากๆเลยนะเว้ย มันสูงนะเว้ยเนี่ย เนี่ยเห็นอย่างนี้ตะกร้าเนี่ย เนี่ยข้างในนี่ก็ใช่เนี่ย เนี่ยตะกร้าเนี่ย เนี่ย เนี่ย ดูดิ ไม่รู้มันซ้อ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 นกี่ชั้นเนี่ยดูดิ คือเสื้อผ้ามันเยอะมาก มันซื้อมามันไม่ มันไม่ใส่ก็มีอ่ะ บอกว่า ขอแค่ให้ได้มี ก็มีความสุขแล้ว ไม่ต้องใส่ก็ได้ ดู ดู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 มันเยอะขนาดไหน แอบตั้งกล้องไว้ในห้องนี้แหละ แอบแมป ขึ้นมาช่วยหน่อย แมป มาช่วยหน่อยเร็ว ช่วยเก็บหน่อย แซบ มาช่วยหน่อยเร็ว วันนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยขายเสื้อผ้าได้ด้วยแหละ
ไม่ว่าใคร
เสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าตรงเนี้ย
ขายให้เหรอ
เออ
ตอนไหน
ขายเหมาไปเลยขายให้เขาไปแล้วเขากำลังมาเนี่ยเขาจะอยู่ถึงหน้าปากซอยแล้วเนี่ย
อะไร ขายตัวไหนอ่ะ
หมดเลยตรงนี้พื้นเนี่ย
หมดเนี่ย
เออ
มึงจะบ้าแล้วไง
ขายไปแล้ว
ใคร
เขากำลังมาอยู่หน้าปากซอย
ใคร
เฮ้ยเดี๋ยวมันขาด
ไม่แล้วมึงจะขายของของกูมึงไม่ถามกูเลย
เอ้าก็เห็นมันกองมานานแล้วอ่ะ มันเกะกะ
ไม่เดี๋ยวเก็บอันนี้เลย
เขามาแล้ว
ไม่ได
ไม่ทันแล้วไม่ได้ต้องเก็บ
้
เนี่ยถ่ายรูปให้เขาไปแล้วเนี่ยเหมาหมดเลยตรงเนี้ย
ขายเท่าไหร่
สองร้อยสองร้อย
ฮะ
ขายหมดเลยสองร้อย เออ
สองร้อย
สองร้อย
ไม่เอา
ไม่ได้เขามาแล้วอย่างเงี้ยไปโกหกเขาได้ยังไงล่ะ
เราต้องเอาเบอร์มาดิกูคุย
เขากำลังมาหน้าปากซอย
เดี๋ยวกูคุยเอง
ไปส่งด้วยกันเนี่ยเขากำลังมา
สองร้อยพ่อมึงมาหมดนี่เลยสองร้อยพ่อมึงมาหมดนี่เลย
ก็สองร้อยไง
เชี่ยแล้วมึงดูมันอยู่กับกูมาตั้งกี่ปีมึงจะมาทิ้งมัน มันเคยมาทำอะไรให้กูลำบากใจไหมก็ไม่เคย
ไม่ได้เขามาแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องไปขายเขาไม่ได้
เออมึงเอามา
มาลุกลุกมา เร็ว
ไม่
ลุกไม่ได้เขามาแล้วแม่
เขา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 ไม่ใช่พ่อของมึง
ไม่ได้ เฮ้ย
ก็ไม่ขายอ่ะ
ขาดหมดแล้วเนี่ย มันก็เกาว่าไม่ได้ขายมันก็กองไว้อย่างเงี้ยแหมขายขายไปเถอะได้ขายไปแล้วเขาโอนเงินมาแล้วด้วย
กูโอนคือสองร้อยสิบบาทเลยมึงเอากำไรไปเลยสิบบาท
ไม่ได้ไม่ช่วยขนไป ขนไปก็ได้
ไม่เอา
ขนไป เร็ว มา เร็ว เอาไปเร็ว
ไม่เอา
ไม่ได้กูขายแล้ว
อี
ขายเขาแล้วเอามา
เฮ้ ย
เอามา
เฮ้ย
ที่ขายเขาไปแล้วเนี่ย ก็แมวไม่ยอมเก็บเองอ่ะนั่นก็ช่วยแมวขายไงเห็นมันรกบ้าน
เก็บเลยนะเก็บเลย
ไม่ได้ขายก่อน
อืม
โอ้ย อะไรเนี่ยป้ายังห้อยด้วยขาย ขาย
สองร้อยคิดได้ไงเนี่ย ของกูไปทิ้งได้ไงเหี้ยถ้าเกิดกูเอาของรักของมึงไปขายมั่งอะไอ้เหี้ยเงินน่ะไอ้สัตว์ เดี๋ยวเหี้ยเงินเจอเลยแม่
นี่ไม่ได้เอาไปทิ้งนี่เอาไปขาย
กูเอาไปขาย
เอามามันรกบ้านเร็ว
no
เร็ว เอามาเอาเอาเอา ค่อยๆขยับ
ไปไหน มึงไปเอาเข้ามา เอามาเก็บเนี่ยสองร้อยมึงคิดได้ไงเนี่ยไอสัตว์มึงเป็น ลูกจะเอ้ย เออ อย่า เอ้ย
โอ้ยเจ็บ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 
เฮ้ยอันนั้นแพง เอามา
เป็นอะไรอ่ะ
เอามามึงอย่าเล่นดิมึงแกล้งอะไรมาเนี่ย
อะไร เอามาเร็ว
เฮ้ยเอามันแพง เอามา
เป็นอะไรอ่ะ
เอา มึงอย่าเล่นดิมึงแกล้งอะไรมาเนี่ย
อะไร เอามาเร็ว เอามาขนมาเร็ว เร็ว ก็บอกว่าเขามาเอาแล้วเร็ว อย่าทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวงั้นดิมันรก ขนไปนะ ขนแล้วนะ ไม่เอานะโอเค เอาไหม เอาไหม ไปทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวไหมอะ ฮะเอาไหมเนี่ย เอาไปขายเขา
อย่า แม้แต่กางเกงในของมึงกูจะไม่เหลือให้มึงใส่ เดี๋ยวกูจะลื้อลงมาให้หมดเลย อันไหนของมึงบ้าง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นของไหนไม่ล็อก
ล็อก
ไม่ล็อก
นี่กูทำล็อก
ดูเรื่องผลจะเบี้ยวเลยอ่ะเฮ้ย ฮัลโหล เป็นไรอ่ะ เขามาขายเขาขายเขาแล้วเขามาเอาแล้วนะปากซอยไปไม่ใช่ไปด้วยกัน
กูไม่ขาย
ไม่ขายได้ยังไงนี่ขายไปแล้วเขาก็โอนเงินมาแล้ว เฮ้ย ไม่ทำอย่างนี้ของซื้อของขาย เฮ้ย
กูไม่ได้ค่ะ
เนี่ยถุงดำก็ฉีกขาดเลยเนี่ย เฮ้ย ขายเขาแล้วหอบเขาโอ้โหแล้วก็มากองกองมันเป็นขยะเลยเนี่ยเอาเอาเอา
กูล็อกห้องเลย
เฮ้ยไม่มีกุญแจเฮ้ยอย่า อย่า อย่าล็อกไม่มีกุญแจ
ก็เดี๋ยวมึงเอาของกูไปขายอีกอะ
เฮ้ย กูบอกไม่มีกุญแจ
มึงเอาไปขายอ่ะ
ไม่เป็นไรสะดอดได้ อุ้ย เหยียบอะไรวะ
เงิน
ก็พี่พลอยโดนแล้วอะครับ
มาแล้ว เดี๋ยวหาว่าให้ลงกันหน่อย
ก็พี่พลอยโดนแล้วอะครับพลอยเอาคืนไปอะครับแต่เรื่องจริงนะพูดถึงอะใช่ปะน้องๆ
น้อง น้อง
ตอนแรกก็บอกแล้วเนาะเรื่องจริงเนาะว่าเขามาอยู่หน้าปากซอยแล้วอะ
น้องไม่ใช่ปะ น้องๆไม่ชอบหรอก น้องๆอ่ะชอบอยากให้พี่พลอยแกล้งขี้พี่นายมากกว่า แกล้งอย่างเงี้ยน้องๆไม่ชอบหรอก
งั้นเราไปเก็บเสื้อผ้ากัน หนูชอบปะ
ก็ล็อกห้องแล้ว
ไหนเรา มีกุญแจสำรองนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
เงิน จังหวัดไหน
เฮ้ยจังหวัดไหนอะไร
มันจะอยู่จังหวัดไหน
ยังอยู่จังหวัดนี้แหละแม่